สวัสดีนะ นี่ก็จำได้อีโรสนะ <coughs> เพราะ อยากถามนะครับว่า อีโรสมันเป็นเหี้ยอะไรครับ แบบ แม่งมาด่าพ่อผมนะ แล้วมันเอาตีนแม่งนะครับ มามาเหยียบหน้าพ่อผมครับ ผมก็ เด็กใช่ไหมครับ ผมก็ไม่คิดอะไรอยู่แล้ว เพราะว่า เพราะผมไม่เคยดูนะ เรื่องนี้แต่มันเอาเพราะแบบพวกการเมืองอะฮะผมไม่เคย คิดจะแบบ ไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับ พวกนี้เลยครับ เพราะว่าผมไม่รู้จักอยู่แล้วไอ้ที่อะไรเนี่ย ไอ้ที่แบบการเมืองอะครับ ผมไม่รู้จักครับ แต่ว่าอีโรสเนี่ยฮะ อีโรสนะครับ มันเอาตีนมาเหยียบหน้าพ่อเราใช่ไหมฮะ แล้วมันก็บอกว่า รักอลิซาเบธมากรักที่เจิดรักที่สุดพ่องดิครับมึงแบบ มึงไปปรับเสียงใหม่นะเพราะว่า เสียงมึงอะตอแหลมากครับอีดอกทองอีอะอี จังไรอีตดไม่มีเสียงอีสำเนียงคนใต้ อีคายมาฝรั่งอี พังน้ำเงี้ยนอี เซียน ควยอี มีมวยไม้ขาวอี สาวคนไทยอี ดอกจังไรผัดไทยกึกกึกไอสัตว์ ใครก็ใครที่ชอบแบบใครชอบก็กดไลค์นะครับใครไม่ชอบก็ ไม่ต้องดูนะวิดีโอผมเพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบให้คนมาด่าเท่าไหร่ผม ผมไม่เคยอัดคลิปด่าคนนะครับ มีแต่อีเหี้ยเนี่ยแหละครับ ที่ผมมาด่าแม่งขอด่านะ ไม่เห็นหน้าก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบโชว์หน้าเท่าไหร่ครับ ครับขอบคุณครับ